เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่เราก็กันอยู่กันในเกม Ark Survival Mobile อย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะผมก็จะมา สอนวิธีเข้าไปเล่นเซิร์ฟเดียวกับผมนะครับผมนั่นก็คือขั้นตอนแรกก็คือกด Play Ark เลยนะครับแล้วก็ กด Unofficial Server เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากมาเล่นกับผมก็อย่าลืมติดต่อ Facebook Admin ด้วยนะครับผมที่ผมทิ้งเอาไว้ในใต้ล่างคอมเมนต์นะครับจะได้รหัสในการเข้าเซิร์ฟมานะครับผมแล้วก็จะได้รู้ตัวตนกันด้วยนะเพราะว่า ถ้าปล่อยให้ทุกคนเข้าไปมั่วๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนไปเกรียนบ้านกันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับพอคุยกับแอดมินเรียบร้อยก็มาพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับผม LUC นะครับแล้วก็กดโอเคไปเลย มันก็จะรอแป๊บนึงนะครับมันก็จะขึ้นมาเซิร์ฟแรกนะครับผม Lucifer Thailand V.2 นะครับผมก็กดจอยแล้วก็ใส่รหัสได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นกับผมได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าอยากเข้าเผ่าผมเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกมาได้ในกลุ่มของเซิร์ฟเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าสู่เกมกันดีกว่านะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมเป็นครั้งที่2ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะไปจับ ไดโนเสาร์เข้ามาในเผ่าเรากันนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่เผ่าของผมได้มีไดโนเสาร์น้อยมากๆนะครับมีแค่ เจ้าหมูฟิโนเมียกับสามเข่านะครับแล้วก็นกอีกตัวหนึ่งนะครับที่แอดมินเขาจะให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟนะ วันนี้ผมก็จะมาหาสัตว์จับตัวแถวบ้านนะครับผมแล้วก็ เอากลับไปเป็นคอลเลกชันสัก 2-3 ตัวนะครับเอาไว้ป้องกันบ้านเล็กน้อยนะครับเผ่าเราจะได้มีตัว ไว้ป้องกันบ้านบ้างนะครับผม พาราเซอร์นี่ก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันตัวใหญ่ดีนะ <laughs> เอาไว้ข่มไว้ก่อนนะครับผมเรื่องความสามารถนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นซาโก้นะครับผม ซาโก้นี่ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่บ้านของผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดทะเลนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหาสัตว์ที่สามารถว่ายน้ำได้แล้วก็อยู่บนบกได้นะครับผม แต่ว่ามันซาโก้เนี่ยมันเดินค่อนข้างช้านะแต่ก่อนอื่นผมจะได้จับเจ้าพาราเซอร์ก่อนดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถแบกพาเราไปไหนมาไหนได้นะครับถ้าใช้ที่ขี่เป็นแบบแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอ survey แถวๆนี้ก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มหิวน้ำแล้วนะครับผมโอเคผมได้ครับกระติกน้ำแบบอย่างดีมาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นโอ้ซาโก้อีกตัวหนึ่งครับเวล30ผมจะจับเป็นตัวเวลน้อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลเยอะเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานานแล้วก็อาจจะต้องใช้ยาม่วงในการจับนะครับ โอเคเปิดไปก่อนที่ตูดมาเลยนะครับเรียบร้อยโดนไป1ดอกวิ่งเลยนะครับเนี่ย ยิงไปอีก1ดอกครับผม ผมใช้เป็น crossbow ที่ craft จาก smithy เลยนะครับแบบกากๆนะแล้วก็ลูกดอกเป็นลูกดอกของแมงกะพรุนนั่นเอง มันตีไม่แรงนะเพราะว่าเกราะผมค่อนข้างดีนี่ก็สามารถยิงฟรีได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครนี่ที่ สู้มันไม่ได้นี่ก็สามารถปีนผาหรือว่าก้อนหินแล้วก็สามารถยิงฟรีมันได้นะครับผม โอ้โหวิ่งเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมไม่ได้จับพาราเซอร์มานานมากๆแล้วนะตั้งแต่เล่นนะเพราะว่าตัวมันประโยชน์ไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ว่ามันกันบ้านได้ดีนะเพราะว่ามัน เลือดเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างถึกเลยนะครับเนี่ย ฟาร์มเบอร์รี่ก็ได้นะครับแต่ว่าเน้นขนของจะดีกว่านะครับผม มันสามารถใช้ที่ขี่แบบแพลตฟอร์มได้นะครับ นี่เซิร์ฟ PVP แบบนี้เนี่ยเราสามารถตั้งป้อมปืนอะไรไว้บนหลังมันได้หมดเลยนะครับเนี่ย อุ้ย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  ดิโลมาแจมนะครับเนี่ย ยิงไปก่อนนะครับยิงไปก่อน เอาหนีแล้วหรอหนีแล้วหรอ ยังไม่หนีนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้สัตว์มันฉลาดนะครับผมมันตอบสนองดีมากเลยหลอกเราเก่งที่สุดเอาหนีไปแล้วนะครับ เราใช้เป็นลูกดอกที่ค่อนข้างจะทำค่าสลบได้ดีนะครับ ยิงไปหนึ่งดอกเรียบร้อยร่วงครับผม สลบเหมือดให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยพวกนี้ลูกกระจอกมันนะครับเนี่ย ตามรังควานเราอยู่นั่นแหละครับ โอเคน่าจะหายหมดแล้วนะครับ แต่ผมจะปล่อยมันทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารอมันหิวก่อนนะอุ้ยหอยทาก ไอตัวนี้ drop โพลิเมอร์หรือเปล่าหรือผมไม่แน่ใจนะหรือว่า Anchor Shell ไม่รู้นะครับเนี่ย Anchor Gel นะโหตีไม่ได้มันเข้าอยู่ในกระดองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาจับตัวอื่นต่อเลยนะเพราะว่าไอตัวนั้นปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะ รอมันหิวก่อนค่อยไปใส่อาหารก็ได้นะครับมันจะได้ขึ้นเร็วๆนะ โอเคนกผมนี่ไปผ่าสมรภูมิมานะครับผม ตอนแรกว่าจะจับสไปโนนะครับซึ่งโอ้โหเวล200 300นะมันโหดมากเลยนะครับ โอเคลงจอดไปเลยนะครับผม ขอส่องข้างในนิดนึงนะครับโอ้โห อาหารยังลดไม่เท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นจับกันดีกว่านะครับผม บริเวณป่าดงดิบแถวๆนี้ก็มีสัตว์น่าจับเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าจระเข้ คาโปซูชัสนะครับที่มันจะกระโดดกัดเรานั่นเอง ถ้าเป็นเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นเมื่อก่อนเนี่ยมันน่ากลัวมากๆเลยนะแต่ก่อนอื่นผมขอครับ sleeping bag เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่หลงนะเวลาเรากลับบ้านไปเอาของอะไรงี้ เวลาวางเตียงหรือว่าถุงนอนเอาไว้มันจะเห็นตำแหน่งนะครับผมเราจะได้ไม่หลงนะ โอเคครับมาเลยนะครับ อุปกรณ์ก็หาไม่ยากนะอุ้ยตรงนี้มีซากดิโลนะครับโอเคครับมาเลย วางให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็น่าจะพร้อมแล้วนะเดี๋ยวจะลองหาสัตว์ตัวอื่นจับอุ้ยมีกบด้วยนะครับเนี่ยเบลเซบูโฟ เวลก็กำลังดีนะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้มันนะเพราะว่า กบนี่น่าจะเอาไว้ฟาร์มซีเมนต์ดีนะครับแต่ว่าผมยังไม่ใช้ตอนนี้นะสำหรับซีเมนต์นี่ยังเหลือๆนะครับที่บ้านเนี่ยยังสามารถใช้ได้ยาวๆอยู่นะครับ แต่ว่าเหล็กเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองหาแถวๆนี้ดูนะครับเนี่ยอุ้ยตรงนั้นอุ้ย raptor นะครับ น่าสนใจนะเพราะว่า เผื่อผมจะเปลี่ยนบรรยากาศจากขี่นกมาขี่ raptor เล่นบ้านนะครับมันเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ย น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวผมขอเดินดูแถวนี้ก่อนนะว่ามีตัวอะไรอีกหรือเปล่าโอ้หิวน้ำอีกแล้วนะครับเนี่ย น้ำนี่รู้สึกว่าจะลดไวมากนะครับน่าจะเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่า แต่มันจะคราฟคลับไว้เตรียมเลยนะครับเพราะว่าเราจับ raptor แบบไม่เปลืองลูกดอกนะครับจะใช้เป็นคลับนะ แล้วก็โบล่านั่นเองครับ เรียกได้ว่าปาแล้วทุบนะครับ ล็อกขาแล้วทุบนั่นเองไม่ให้ขัดขืนนั่นเองครับ โอเคต้องใช้ของสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มมันก่อนนะชิวๆนะครับผม part นี้ ฟาร์มให้ดูสดๆเลยนะครับเนี่ยโอ้ขาด อะไรครับเนี่ยขาดไฟเบอร์หรือเปล่าน่าจะขาดไฟเบอร์นะครับต้องเก็บเกี่ยวไฟเบอร์กันสักหน่อยนะครับ ไฟเบอร์หมดเกลี้ยงเลยนะครับเนี่ย โอเคครับมาเลยนะครับผม เท่านี้น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับโบล่านะครับเนี่ย มันไม่น่าจะใช้เยอะนะครับโอเคเรา standby ไว้เลยนะครับ โอเคโอ้ยโอ้ยดีโลดีโลดีโล โอ้ยยิงพิษมาแล้วครับเนี่ยผมจะไม่สนใจแล้วกันนะ เอาดาบฟันไปทีนึงนี่โอเคร่วงอุ้ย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 เอาตายเลยโอ้โห ตายเลย raptor ที่ผมจะจับโอ้โหจบเลยครับผมก็จะจับไปเป็นคู่ซะหน่อย ไม่เป็นไรนะยังเหลืออีกตัวหนึ่งให้จับนะครับผม อุ้ยอุ้ยดูเหมือนมันจะเห็นเราเข้าแล้วนะครับ เวียงเลยเวียงเวียงเปี้ยวปับเรียบร้อยครับผมโดนเต็มขานะ เรียบร้อยครับนี้แล้วก็จีจีครับผมทุบยับยับครับทุบยับยับ มันกัดคือเราได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะกัดไม่แรงนะแต่ว่าถ้าใครที่เกาะไม่ดีเนี่ยผมแนะนำให้ไปตีมันจากด้านหลังนะครับมันน่าจะกัดเราไม่ได้นะ อุ้ยอุ้ยงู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  งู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  มันทำให้เราสลบได้นะครับถึงแม้มันจะ damage ไม่แรงนะเพราะฉะนั้นเราต้องฆ่ามันก่อนนะครับผม โอเคมาขัดขวางเราต้องรีบตีนะครับเดี๋ยวโบล่ามันจะหมด cooldown เรียบร้อยมันไปแล้วครับ โหวิ่งเร็วด้วยนั่นน่ะต้องเล่นลูกดอกแล้วว่ะท่านผู้ชมมันวิ่งเร็วเกินไป โอ้มันวิ่งลงน้ำไม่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 ขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยอุ้ยมันสวนมันสวน มันสวนท่านผู้ชมมันสวน โอ้โหโอ้โหคาโปซูชาร์จมาอีกโอ้โห อะไรกันเนี่ยป่าอเมซอน โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวอะไรบ้างเนี่ยคาโปซูชัส แต่ผมไม่กลัวมันแล้วนะเพราะว่าเกาะเรานี่สุดยอดครับดีสุดๆล็อกไปก่อน1 step ท้วนล็อกไปก่อน ดีโลก็มานะครับเนี่ย โอ้โหเป็นดีโลคู่รักด้วยนะครับเรียบร้อยล่วงไปก่อนนะครับแล้วก็คาโปซูชัสเรียบร้อยล่วงคู่นะครับผม โอเคนะเรามาทุบมันกันต่อเลยนะครับผมถ้าเราอยู่มุมที่ดีเนี่ยมันจะกัดสวนเราไม่ได้นะครับเนี่ย ตัวนี้เวล120ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับกลางๆนะผมจับไปเฝ้าไว้ในบ้านผมแล้วกันนะ เอาไว้อยู่ข้างในบ้านเลยนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะเอาสัตว์ตัวขนาดเล็กถึงขนาดกลางเข้าไปได้นะครับ อุ้ยอุ้ยมันกัดสู้มันกัดสู้ท่านผู้ชมมาดิมาดิมาดิเดี๋ยวเจอสากกระเบือคุณแม่ ทุบไปทุบไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจับมันจับ โอ้โหโอ้โหมันจับเรียบร้อยกระบองผมแตก ไม่เป็นไรนะเรามีของซ่อมได้มันกัดเราไม่เข้าเลยนะท่านผู้ชม เอาไงครับเอาไงเอาไงเดี๋ยวเจอโบล่าพี่ใหญ่น้อง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ปึ๊บเอาโอ้โหว้าวแล้วร้อยโดนพื้นนะครับ เอาไปอีกหนึ่งดอกปักเรียบร้อยครับขาเดี้ยงนะครับผม เล่นลูกดอกเลยแล้วกันนะครับจะได้สลบเร็วๆนะตอนนี้ค่าสลบมันก็ เกือบจะสลบแล้วแหละนะครับผม เรามีอยู่7ดอกน่าจะพอนะยิงไปก่อนเลยครับผม1ดอก ดอกที่2อีกไม่เกิน3ดอกนะน่าจะอยู่นะครับผม เรียบร้อยดอกที่4นะครับ4หรือเปล่าหรือ3ไม่รู้ครับเรียบร้อยร่วงนะครับผม โอ้ ปล่อยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาเนื้อน่องมาให้มันกินนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นของที่จับเร็วที่สุดแล้ว จริงๆถ้าจับพวกสัตว์เวลสูงเนี่ยผมอยากจะใช้พวกกิบเบิลดีกว่านะครับแต่ว่ามันทำยากนะ อาจจะต้องใช้เจ้าโต๊ะที่มันสามารถใช้ Ember ในการ craft kibble ได้นะครับอันนั้นจะดีมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเยี่ยมเยียนเจ้าพาราเซอร์ของเราหน่อยดีกว่า ว่าแต่พาราเซอร์ของเราอยู่ไหนเนี่ย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมผมหลงนะ <laughs> ผมหลง โอ้ผมหลงทางครับท่านผู้ชม พาราเซอร์มันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมไม่เจอมันได้อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ผมเริ่มคุ้นทางแล้วโอ้โห อย่างกับโซโลนักหลงทางเลยนะครับเนี่ยผมเจอมันแล้ว ดีนะครับที่เราวางเตียงเอาไว้เราสามารถเปิด map ดูได้นะครับถ้าลืมจริงๆอะนะ โอเคตรงนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับผมไม่ได้เตรียมเบอร์รี่มาด้วยล่ะสิ อาจจะต้องกลับบ้านไปเอาเบอร์รี่มาใส่ให้มันกินนะครับผม เฮ้ยนี่ไง drop เด็ก drop Ender Gel นะครับผมเนี่ยดีมากๆเลยนะเอาไว้ทำไฟได้นะครับสวยมากๆเป็นไฟสีฟ้านะ ตอนนี้ผมกำลังหาแหล่งออร์แกนิกโพลิเมอร์อยู่ด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้แทนโพลิเมอร์สีฟ้าๆได้นะมันทำยากนะผมจะใช้เป็นของออร์แกนิกแทน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเผลอตีนะครับ หิวน้ำอีกแล้วท่านผู้ชมหิวน้ำบ่อยมากนะแถวนี้อากาศร้อนนะครับ อยู่แถวๆป่าดิบชื้นนะครับ ใครจะมาแถวๆบ้านผมก็มาได้นะครับพิกัดแต่ผมจะไม่เอาให้ดูนะแต่ว่าถ้าเล่นบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าผมอยู่ตรงไหนของ map นะ แถวๆโซนล่างๆนะครับผมซ้ายล่างนะแถวๆเสาแดงนะครับ มาขออยู่เผ่าเดียวกับผมได้นะผมกำลังหาคนอยู่พอดีนะ โอเคเอาเนื้อน่องไปเลยนะครับของอร่อยของอร่อย แรปเตอร์นี่ชอบกินเนื้อน่องนะครับ โอ้โหขึ้นมาโอ้โหค่อนข้างช้านะครับเนี่ยแต่ว่าก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ รู้สึกว่าสัตว์กินเนื้อเนี่ยจะจับยากกว่าสัตว์กินพืชนะครับเนี่ย ขึ้นช้ามากๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูพาราเซอร์กันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็เตรียมยาบ้วงมา1ถังนะครับเผื่อ จะใช้เวลานานจนเกินไปนะหรือว่าจะจับตัวที่มันจับยากๆนะครับเวลแบบ100 200 300อะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆผมเล็งสไปโนไว้ตอนแรกแต่ว่ามันโหดเกินไปนะ แล้วมันอยู่กลางแม่น้ำเลยครับมันไม่มีจุดให้ผมยืนยิงฟรีแล้วก็ลากมันยากมากๆผมก็เลยปล่อยไว้ดีกว่านะ เรามาจับเจ้าสัตว์กินพืชที่น่ารักน่ารักดีกว่านะครับแล้วก็ แรปเตอร์ที่จับง่ายๆดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอยัด narcotic ก่อนไปแล้วกันกันเหนียวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะตื่นระหว่างที่ผมไม่อยู่นะครับโอเค ไปดูพาราเซอร์กันเลยครับผม ลดไปเท่าไหร่แล้วนี่อาหาร แหมแอนตูดเชียร์ โอเคนะครับน่าจะยัดยาสลบไปก่อนละกันนะกันเหนียวไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันตื่น <laughs> จะยุ่งนะ ลูกดอกผมยิ่งมีน้อยๆอยู่นะครับเนี่ย แมงกะพรุนก็ผมไม่รู้นะว่ามันมีจุดเกิดตรงไหนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ผมอยากได้จุดฟาร์มแมงกะพรุนมากเลยเนี่ยเอาไปทำลูกดอกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาของที่บ้านก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมเบอร์รี่มาเลยนะครับเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็บินกลับไปเอาเบอร์รี่ที่บ้านมานะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆนะครับผม แล้วก็ผมเล็งเห็นว่ามันมีพาราเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เพศตรงข้ามกับพาราเซอร์ของเรานะงั้นเดี๋ยวผมจะจับมันมาเป็น สามีภรรยากันเลยแล้วกันนะครับผมเรียบร้อยโดนไปก่อน1นัดนะครับอีก2นัดโอ้ยตัวนี้วิ่งเร็วนะเนี่ยตัวนี้วิ่งเร็วตัวนี้วิ่งเร็วเวลเยอะกว่าด้วยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมก็แทงซับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอาเจนดาวิดหยุดก่อนหยุดก่อน ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อให้นกผมเลยนะเนี่ยตั้งแต่ได้มานะครับ ยังคิดชื่อไม่ออกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะบรรจุลูกดอกเลยนะครับผมได้ไปเตรียมมาเพิ่มเล็กน้อยนะ น่าจะพอนะครับลูกดอกเขียว52ดอกนะ ต้องเล่นมุมหน่อยแล้วครับต้องเล่นมุมหน่อยละเดี๋ยวถ้าให้มันตีเลยเนี่ยเดี๋ยวเกาะผมจะแตกนะครับเนี่ย ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ตามมาไอ้หนูเอาแบบ third person แล้วกันนะครับจะได้อารมณ์หน่อยนะ ตามมาไอ้หนุ่ม ผมยิงมันรัวๆได้เลยนะครับเนี่ยแบบสบายๆนะเพราะมันตีเบามากๆนะครับเวลมันไม่มีเยอะนะเรียบร้อยติดต้นไม้นะครับผม เอาโอ้โหมันพังต้นไม้ได้ กำลังจะพูดเลยนะครับว่าตัวทั้งใหญ่ติดต้นไม้ต้นเท่าขาครับ โอเคตรงนั้นเหมือนจะยืนยิงได้นะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปยืนยิงตรงนั้นดีกว่า มาเลยหนู มาเป็นลูกฉันซะเถอะ ยิงไปก่อนนะครับผมนี่เอาไปก่อนเอาไปก่อน โหเลือด 2,000 กว่านะครับน่าจะโหดอยู่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวผู้ด้วยหรือเปล่าหรือตัวเมียไม่แน่ใจนะ สีเหมือนชาเขียวเลยนะครับเนี่ย ชาเขียวแบบมีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเป็นชาเขียวช็อกโกแลต ชาเขียวมัทฉะช็อกโกแลตนะครับ โอ้ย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 มันปีนได้นะมันปีนผาได้นะครับอาจจะเหลี่ยมไม่ดีนะครับเมื่อกี้ ถ้าเหลี่ยมดีๆมันจะขึ้นไม่ได้นะครับโอเคเหลี่ยมนี้แหละ น่าจะได้นะครับเหลี่ยมสูงเหลี่ยมสูง เรียบร้อยพาราเซอร์เสียเหลี่ยมครับผมโดยผม ลองเชิงไปหนึ่งทีลองเชิง เรียบร้อยครับยิงฟรีเลยนะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้ขาติดขาติด ก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้ไม่ยอมหลับสักทีตัวนี้นี่เหนียวจัดเลยนะครับเรียบร้อยล่วงนะครับผม โอ้ยิงมานานยิงมาไกลมากนะครับเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะหลับที่เดียวกับอีกตัวหนึ่งที่ผมยิงสลบเอาไว้นะแต่ว่าโอ้โห วิ่งมาโคลโยเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าก็ใกล้กันอยู่นะผมก็วิ่งไปมากลับได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวตั้งแต่ที่เราไปเอาเบอร์รี่มาผมยังไม่ได้ยัดอาหารในตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราใส่กันก่อนดีกว่า โอเคกินเลยครับผม โอ้ขึ้นน้อยอยู่นะครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะของสัตว์กินพืชมันจะขึ้นน้อยอย่างนี้แหละนะครับ สัตว์กินเนื้อมันจะขึ้นเยอะนะ ผมแนะนำให้ใช้กิบเบิลนะครับผมถ้าใครหาได้นะจะจับเร็วมากๆเลย โอ้ raptor ก็ใกล้จับเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ยังช้าอยู่นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใช้เนื้อน่องนะเดี๋ยวผมเอาเนื้อน่องมาจับมาดีกว่าเพราะว่าแถวๆนี้เนี่ยมีพาราเซอร์ให้ตีอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ตีแล้วก็ได้เนื้อน่องเยอะมากนะพาราเซอร์เซิร์ฟนี้เขาปรับคูณเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะฟาร์มของได้ง่ายนะ โอเคไปหาเนื้อดีกว่านะครับผม อันดับแรกก็กินศพเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับอุ้ยกัดไม่โดน เรียบร้อยฮิวให้อาเจนทวิตด้วยนะครับ แถวนี้มีพาราเซอร์หรือเปล่านะ โอ้มีหนึ่งตัวนะผมตรงนั้นสีเหมือนมัทฉะเลยนะครับ ผมตั้งชื่อไอ้ตัวนั้นว่ามัทฉะแล้วกันนะ สีเหมือนชาเขียวเลยนะครับ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นอาหารให้กับ raptor ลูกของเรานะครับเนี่ย ผมใช้มีดน่าจะเร็วกว่านะเลือดมันไม่เยอะนะครับผม ฟันไปเลยฟันไปเลย damage 600นะครับ อุ้ยหนีหนีหนี โอ้โหฟันลำบากนะครับผมจะ เรียบร้อยผมจะใช้ที่ขุดฟันเนื้อมันมานะครับจะได้เนื้อเยอะๆนะ มีปิรันย่ามาแย่งเราด้วยนะครับโอ้โหเนื้อน่องมา8อันเอง กลับกันดีกว่าครับแถวนี้มันอันตรายนะ ถึงแม้จะไม่มีใครฆ่าเราได้แต่ว่าเดี๋ยวจะสลบเอาได้นะครับเดี๋ยวเจองูเจออะไรพวกนี้นะครับ ถึงจะฆ่าไม่ได้แต่ถ้าสลบนี่ก็มีโอกาสตายได้นะครับมันตีฟรีนะ โอเคเราได้เนื้อน่องมาจำนวนหนึ่งเดี๋ยวจะเอามายัด raptor เลยนะครับผม raptor อ๋ออยู่นี่ <laughs> หาไม่เจออีกแล้วนะครับตัวมันเล็กจิ๋วเดียวเลยนะเรียกว่าดีโลนะครับเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ย โอเคเอาเนื้อออกมาก่อนครับแล้วก็ยัดเนื้อน่องไปเลย นี่นะเต็มอิ่มนะครับผม8ชิ้นไปเลยนะ9ชิ้นนะครับผม ดูซิขึ้นเท่าไหร่ ให้เนื้อสำรองไว้ด้วยนะครับเผื่อเนื้อน่องหมดนะ โอ้ขึ้นมา53เลยนะครับ raptor นี่ก็น่าจะชิวๆนะครับเหลือแต่พาราเซอร์2ตัวนะที่น่าจะ นานอยู่นะครับเพราะว่ามันกินช้ามากๆโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจับได้เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เอาล่ะไป หลับสบายสบายนะลูกก็เจอกันตอนมันตื่นเลยครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็นำจับมาที่บ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวขวาก็จะชื่อว่าโอโม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสีขาวนะครับ แล้วก็ ตัวซ้ายจะชื่อมัทฉะนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้ก็เป็นคู่รักกันด้วยนะครับผม สำหรับโอโม่ผมก็จะใส่แพลตฟอร์มเอาไว้นะครับ เผื่อในภายภาคหน้าเราจะมาสร้างอะไรข้างหลังมันกันนะครับ อาจจะเป็นฐานทัพป้อมปืนอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ผมก็จับ raptor ได้นะครับ เอามาไว้ในบ้านนะ เอามาไว้ป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับ ชื่อว่า อะไรเนี่ย raptor <laughs> ผมจ้างตั้งไว้แล้วก็ลืมนะครับ ชื่อจอร์จนะครับผม จอห์นจาร์ดนะครับ ชอนชาร์ด โอเคนะครับ ก็เจ้าสองตัวนี้เนี่ยก็จะอาจจะ ไม่ได้ไปบวกกับใครนะครับ เพราะว่าเลือดมันน้อยมากเลยนะครับเนี่ย ทุกคนโดนคนอื่นเขากัดตายก่อนนะครับ ถ้าเป็นพวกไดโนเสาร์กินเนื้อนะ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับ อย่าลืมนะ เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเคยบอกไปนะครับ ก็คือใต้คอมเมนต์นะครับผม ผมจะแปะ Facebook ของแอดมินเอาไว้ให้นะครับ โอเคได้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมกันมาจนจบนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ